สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่มาพร้อมยางมือสองนะคะ ยางดันลอป สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ดอกยางนะคะ หนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำล้อเดิมนะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ คันนี้เป็นฟอร์ดนะคะ สวยๆ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ ร้านจะอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ต่างจังหวัดนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ หรือจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้ายางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ ยางใหม่นะคะ ขอบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยจ้า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเครื่องกรองเบรกนะคะ มีบริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูได้นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า